สวัสดีค่ะ ก็วันนี้เอามา สองพันเจ็ดร้อย เนาะ เราเล่นสักเท่าไหร่ดี สองพันเจ็ดร้อย เล่นเจ็ดไปเลยแล้วกัน <laughs> แน่อุ้ย ตัวลงตัวเล็กอะไรก็คือยังไม่เข้านะคะ แน่ ยิงไปเท่านั้นยังไม่มีอะไรเข้าสักตัวเลยนะ เฮ้ย ทำไมเปิดมามันไม่ค่อยเข้าอะไรเลย อ่ะ กระสุนฟรีค่ะ มาค่ะ มังกรมาพอดี ไม่มีเพื่อนในห้องเลยนะ เดี๋ยวเรามันกลับมาค่อยยิงอีกรอบ รอเนี่ยก็ยิงสลับกับราชามังกรนะคะ ไม่ได้ เลยจ้าแม่จ๋า เอ้ย ยิงอะไรไม่เข้าเลยตัวใหญ่ๆ
That was awesome, bro.
โอเค ถือยังถือว่ายังมีเมตตาอยู่บ้างนะคะ
Golden Fortune Bag. Wealth and prosperity belongs to you.
สามร้อยห้าสิบ รางวัลเท่าไหร่นะ สองพันเจ็ดร้อย โอเค ยิงไปนัดหนึ่ง เล่นดันขึ้นมาเป็นเก้า สิบไปเลยแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆละ ดูท่าจะแบบเข้ายากเผื่อแบบโป้งป้างได้อะไรดีๆมา มันจะได้แบบ ขยับขึ้นได้หน่อยนะคะ ไม่ค่อยจะเข้าให้เลยนะ มังกรนะ มังกร อ่ะ กระสุนฟรี รอมังกรหมุนกลับมานะคะ อ่า ราชามังกรก็มาพอดีนะคะ เข้าให้หน่อยดิ โห ไม่ค่อยจะได้อะไรเท่าไหร่เลยนะจากกระสุนฟรีนะนะ โอเค ได้ปลามาอย่างอื่นก็ไม่ค่อยจะเข้าให้เท่าไหร่หรอก เอาจริง โอเค ได้นะมาเก้าร้อย เข้าให้หน่อย เข้าให้หน่อย เอ้ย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 ค้าง อ่ะ เมื่อกี้ที่มันค้างไปนะคะ ไม่เป็นไร เอาใหม่ เซ็งเลย สิบเหมือนเดิมนะคะ อันนี้มามีเพื่อนเล่นด้วย รอก่อน รอก่อน สองพันเจ็ดร้อย ก็คือกลับมาจุดเริ่มต้นใหม่นะคะ อ่ะ ได้แมงกะพรุนเลย โอเค แต่ถ้าเทียบจากเกมเมื่อกี้ก็ดูค่อนข้างที่จะแข็งนะ อ่ะ ขึ้นมาเป็น สามพัน โอเค จะเล็งมังกรแหละ แต่ได้ปลามาแทน ก็ อ่า ได้มังกรมาเก้าร้อย โอเค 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 อ่า ตอนนี้เราได้อยู่ สองพัน แล้วนะคะ ไม่เข้าเลยทีนี้ ตอนแรกก็แบบเออในใจอยู่ห้าพันจะถึงไหมว่ายังไม่ทันพูดออกมา ก็
Belongs to you.
ไม่ค่อยจะไอ้นี่เท่าไหร่ อ่ากระสุนฟรีอีกแล้วนะจ๊ะรอมังกรเลย มาพอดีนะคะ เขาได้ไปละ มาแล้วนะจ๊ะมังกร ไม่เข้าให้เลยเว้ย เอ้ยไม่ทันน่ะ เขาได้ไปก่อน อ่ะแมงกะพรุน จุกจุก โอเคน่าจะได้เยอะอยู่ นี่ไงพัน ห้าพันจะถึงไหมไม่รู้เหมือนกันนะคะ วางอีกไอ้ปลาหมึก เอ้ยไม่ค่อยเข้าเลย
Dragon King Treasure.
อ่ะ
Golden Fortune Bag.
เอาอันนี้แล้วกัน ห้าร้อย
Enjoy this bag of gold from the god of prosperity.
ฉันจะได้มังกรอีกไหม ไม่ได้ อ่ะไปได้ตรงนู้นมาแทนนะ ขอมังกรหน่อยเฮ้ย
That was awesome, bro.
ค้างอีกแล้วนะคะ คือค้างหลายรอบมากอะ หงุดหงิด เข้าให้หน่อย
Dragon King Treasure.
ยิงอะไรไม่เข้าเลยอะไรวะ
You can become a king now.
เฮ้ยไม่เข้าจริงๆทีนี้
You are rich.
เข้าให้หน่อยเถอะ
You can become a king now. You are rich.
ได้แค่เนี้ย เออให้มันได้เยอะๆบ้างดิ
No!
ไม่เข้าเลย คุ้มไหมเนี่ยเราจะกลับขึ้นไปสี่พันแปดยังไงอะ กลับขึ้นไป เขาเรียกอะไรนะ สี่พันเจ็ดได้ก็ยังดีเอาจริง เพราะว่าแบบสี่พันเจ็ดก็ยังได้สักสองพันไงอ่ะสว่านนะคะ เอาทางไหนดีวะ เอาเลยแล้วกัน ได้แค่เนี้ย ก็คือยิงไม่เข้า
The fortunes favor you, lucky one.
อ่ะ โห ปล่อยยาว ถึงได้มาก็ไม่คุ้มเท่าไหร่นะคะ โห ยิงไม่เข้าเลย อย่าค้างอีกก็พอ สองรอบแล้วนะ เออ ยังได้มาตรงนั้น ต้องเลิกค้างก่อนนะปืนอะหงุดหงิดแล้วนะ มันค้างหลายรอบเกินไป เนี่ย แล้วก็ยิงไม่เข้าเลยทีเนี้ย เฮ้อ
Now.
ตัวใหญ่ๆไปไหนหมด มาแล้ว เฮ้ย จะกลับขึ้นไปยังไงก่อนนะคะ เราจะสามารถกลับขึ้นไปได้ไหมวะ คือเกมกำลังดีกำลังดีคือค้างแบบเป็นอะไรมากปะ เกมเนี้ยเล่นทีไรแบบต้องระแวงแบบปืนค้างตลอด ยังไม่ทันได้มีโอกาสยิงเลยนะ เขาก็ได้ไปแล้วนะคะ
Dragon King Treasure.
ขอให้หน่อยดีๆหน่อย
You can become a king now.
เนี่ยได้ทีละแบบทีละจึ๊กทีละจึ๊ก
You win. I'll go.
จะได้ไหมล่ะมังกรอะ ไม่เข้า โอ้ย คนหนึ่งเขาได้ไปอีกแล้ว หงุดหงิดแล้วนะ เราจะลองเล่นแบบยาแรงดู ไม่รู้จะได้ไหม รอมังกรเดี๋ยว นี่ลองดูซิเผื่อจะเข้า มันอยู่แถวนี้พอดี ทีนี้แบบยิงอะไรไม่ค่อยเข้าเลยนะคะ คือเล่นยากมาก เข้าให้หน่อย เออ ไม่ได้นะคะ เล่นยากมาก พอหลุดบ่อยๆเนี่ย